โอเคนะครับอ่าสวัสดีเช้าวัน จันทร์นะครับ ไม่ใช่เช้าแหละ น่าจะเป็นบ่ายแล้วเนาะ คลิปนี้ลงน่าจะตอนบ่ายพอดีนะครับนะก็นะครับเป็นเช้าที่ ไม่รู้ว่าสดใสไหมนะครับสำหรับบางคนก็สดใสบางคนก็อาจจะไม่สดใสบางคนก็ยังไม่ตื่นนะครับอ่ะโอเค ครั้งก่อนหลังจากที่เราเรียนเรื่องนะครับ การมองรูปเรขาคณิตในมุมมองด้านต่างๆแล้วนะครับนะเราก็จะมาต่อกันนะครับในเรื่องของรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับนะการคลี่คืออะไร การคลี่คือการผ่าออกแผ่ออกนะครับจากสามมิติให้เหลือเป็นสองมิตินะครับว่ารูปที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น หน้าจอที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับพวกเราจะเห็นว่ามันเป็นรูปอะไรครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรูป มันเป็นรูป พีระมิดใช่ไหมมันเป็นรูปพีระมิดนะครับมันเป็นรูปพีระมิดอ่ะเดี๋ยวเราดูมุมมองด้านต่างๆของมันนะครับอ่าเดี๋ยวครูหมุนโชว์เลยนะครับนะมุมมองด้านต่างๆนะครับของรูปพีระมิดรูปนี้นะครับนะคราวนี้ถ้าครูอยากจะคลี่ออกว่าไอ้พีระมิดรูปนี้เนี่ยเวลาคลี่ออกแล้วมันจะเป็นรูปอะไรบ้างนะครับนะเราก็สามารถทำได้โดยการตัดออกเป็นทีละส่วนทีละส่วนใช่ไหมหรือการดูมุมมองในแต่ละมุมมองว่ามันมีรูปอะไรบ้างนะครับถ้าพวกเราดูดีๆเนี่ยนะครับด้านของรูป ด้านของรูป พีระมิดของครูเนี่ยนะครับพวกเราจะเห็นว่าด้านเนี่ยมันเป็นรูปอะไรครับ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกต้องไหมถ้าเรียนดูมุมมองด้านข้างมันนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมันเป็นรูปสามเหลี่ยม อืม นะครับและถ้าเรียนดูมุมมองด้านล่างอ่ะมุมมองด้านล่างเป็นรูปอะไร มุมมองด้านล่างมันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูปเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่สี่รูปใช่ไหมส่วนด้านล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับพอนักเรียนคลี่ออกนะครับพอนักเรียนคลี่ออกมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ นักเรียนก็ทำการคลี่ออกลองดูปุ๊บ เนี่ยนักเรียนไหมเวลานักเรียนคลี่ออกเนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรครับนักเรียนเห็นไหมว่ามุมมองด้านบนนะครับมันเป็นรูปอะไรลูก มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งรูปนักเรียนไหมครับว่ามันมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งรูปแล้วก็มีอะไร มีรูปสามเหลี่ยมอยู่อีกสี่รูปเป็นเหมือนกับมุมมองที่เรามองเลยนะครับนี่เขาเรียกว่ารูปคลี่นะครับอันนี้ก็คือการคลี่วัตถุออกมาคลี่จากสามมิติให้เหลือเป็นสองมิตินะครับนะโอเคไหม ลักษณะแบบนี้เนาะอ่าโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปอื่นบ้างนะเดี๋ยวครูจะลบรูปนี้ออกเรามาดูรูปอื่นว่ารูปคลี่ของ รูปเรขาคณิตอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะครูเอา ลบพีระมิดตรงนี้ออกแล้วกันนะครับนะก็ลบสามเหลี่ยมตรงนี้ออกด้วยอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูรูปอื่นเอาเป็นรูป เอาเป็นรูปลูกบาศก์ซิว่ารูปคลี่ของลูกบาศก์เนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าพวกเราลองมองดีๆนะครับนะดูมุมมองของมันดูมุมมองมันพวกเราเห็นเป็นอะไร พวกเราจะเห็นเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมอ่ามุมมองด้านข้างทุกอันเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าพวกเราจะคลี่ออกมาพวกเราก็ดูว่าไอ้มุมมองแต่ละด้านเนี่ยมันเป็นรูปอะไรบ้างอ่ะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปใช่ไหมครับห้ารูปหกรูปกับด้านบนด้านล่างเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนคลี่ออกมามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่หกรูปนะครับเนี่ยนักเรียนก็มองมุมมุมมองด้านบนคือมุมมองที่นักเรียนคลี่ออกมา เห็นไหม นักเรียนลองนับสิมีกี่รูปหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปห้ารูปหกรูปเห็นไหมลักษณะแบบนี้คือรูปคลี่ของมันนะครับคือรูปคลี่ของมันโอเคไหมอ่า อันนี้คือกรณีเป็น ลูกบาศก์นะครับกรณีเป็นลูกบาศก์นะครับมันก็จะคลี่ออกมาลักษณะแบบนี้ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวคุณจะลบออก อืมเห็นไหมคลี่ออกมาปุ๊บก็จะประกบกันเป็นรูปนี้พอดีนะเห็นไหม ประกบปุ๊บแล้วก็คลี่ออกมาเดี๋ยวลองมุมดูมุมมองในด้านข้างกันบ้างเห็นไหม มันจะประกบกันได้พอดีเลยนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้รูปคลี่ออกมานะเห็นไหม นะครับมันก็จะเป็นมุมมองด้านแต่ละด้านของมันแล้วก็รวมกันเป็นรูปแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ารูปคลี่นะครับนักเรียนก็ต้องวาดออกมาให้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นบ้างเนาะเดี๋ยวครูเอาดูรูปอื่นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลบตรงนี้ออกนิดนึง นะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมสิ พีระมิดฐานห้าเหลี่ยม นะครับเอาสักห้าเหลี่ยม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วครูก็จะสร้างเป็นพีระมิดขึ้นมา เอาไม่เอาเป็นพีระมิดดีกว่าเอาลองเอาลองเป็นปริซึมดีกว่าเอาเป็นปริซึมเป็นปริซึมเป็นปริซึม โอ้ยไปกันใหญ่ละนะครับเป็นปริซึมเป็นปริซึม อ่าเป็นปริซึมเป็นปริซึมปึ๊บ สูงสักห้าแล้วกัน อ่ะนักเรียนลองมองด้านข้างของมันนะครับนักเรียนลองดูมุมมองด้านข้างของรูปนี้รูปนี้คือปริซึมฐานห้าเหลี่ยมถูกต้องไหมอ่ะนักเรียนมามองมุมมองด้านข้างด้านข้างมองเป็นรูปอะไรครับ ด้านข้างเรามองเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกต้องไหมเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมส่วนด้านบนกับด้านล่างเราก็มองเห็นเป็นรูปห้าเหลี่ยม ดังนั้นเราลองคลี่มันออกมาดูนะครับคลี่มันออกมาดูนะคลี่ออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับอ่ะลองมองมุมมองในด้านบน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครู ย่อลงไปอีกนิดนึงนะครับเราจะได้มองเห็นชัดเจนอันนี้คือมุมมองด้านบนนักเรียนจะเห็นว่า ด้านข้างมันเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าห้ารูปใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็จะมีรูปห้าเหลี่ยมอีกสองรูปนะครับนะก็คือรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองตรงนี้ คราวนี้ไอ้รูปคลี่เนี่ยพอเราเลื่อนมานะครับมันก็จะประกบกันเป็นรูปตรงนี้พอดีเห็นไหมอันนี้คือการคลี่ออกนะคลี่ออกก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 ลงมาเป็นรูปนี้ซึ่งจากมุมมองที่เราเห็นเราก็เห็นเป็นรูปห้าเหลี่ยมรูปสี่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 เหลี่ยมแล้วก็รูปห้าเหลี่ยมนะครับนักเรียนต้องมองนะครับแล้วก็วาดให้มันได้แบบนี้นะครับนะใช้ไม้บรรทัดวาดนะครับห้ามใช้มือวาดเด็ดขาดนะครับไม่มีไม้บรรทัดต้องไปหาไม้บรรทัดมาวาดนะครับ เออทำงานให้ไปเรียบร้อยนะครับทำงานให้เรียบร้อยนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปคลี่นะครับของรูปปริซึมฐานห้าเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ โอเคไหมครับอ่าอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปอื่นบ้าง มันเกิดจากการมองมุมมองด้านข้างนะครับ นักเรียนก็มองว่าไอ้ด้านข้างเนี่ยมันมีกี่รูปนะครับ มันมีกี่รูป มีรูปไหนบ้างนะครับอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวครูจะ เอาเป็น ปริซึมฐานสามเหลี่ยมบ้างดีกว่าอ่ะปริซึมฐานสามเหลี่ยมบ้าง เป็นรูปนี้แล้วกัน ปึ๊บนะครับ อ่ะเอาสูงสัก ห้าเซน นะครับเป็นตัวนี้อ่า ครูอยากรู้ว่ารูปคลี่ของรูปนี้มันเป็นอะไรบ้างครูก็ดูมุมมองอ่ะมุมมองด้านนี้ก็เป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมมองด้านนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมมองด้านนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมแสดงว่า มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่สามรูปใช่ไหมแล้วก็มามุมมองด้านบนมุมมองด้านบนเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมมองด้านล่างก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแสดงว่ามันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่สามรูปแล้วก็ มีสามเหลี่ยมอยู่ อยู่สองรูปนั่นเองนะครับนักเรียนก็ลองคลี่ออกมาดู คลี่ออกมาปุ๊บ อ่านักเรียนลองมุมลองมองมุมมองในด้านบน นักเรียนเห็นไหมว่ามันก็จะเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมก็จะมีรูปสามเหลี่ยมสองรูปแล้วก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมอีกสามรูปนั่นเองนะครับพอเราเอามาประกบกันมันก็จะประกบกันได้พอดีแบบนี้นะครับนะได้พอดีแบบนี้แล้วเราก็สามารถคลี่ออกได้คลี่ออกได้แบบนี้เนาะขึ้นลงแล้วก็คลี่ออกแบบนี้โอเคไหมนะครับ นี่ก็คือการคลี่นะครับหรือว่ารูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิตินะครับนะของรูปเลขาคณิตสามมิติเอาดูอีกสักรูปหนึ่งนะครับดูอีกสักรูปหนึ่งนะดูอีกสักรูปหนึ่งเดี๋ยวครูลบออกก่อน เอาเป็นเอากี่เหลี่ยมดี เอาหกเหลี่ยมเลยเนาะเอาลองดู เอาเป็นพีระมิดหกเหลี่ยมหรือว่าเป็น อ่าปริซึมหกเหลี่ยมเดี๋ยวลองเอาเป็นพีระมิดหกเหลี่ยมเนาะ พีระมิดหกเหลี่ยมอ่ะโอเคเดี๋ยวครูสร้างรูปหกเหลี่ยมขึ้นมาก่อน นะครับปึ๊บ เอายาวสักสองเซนก็พอ หกเหลี่ยมไปเลย ปึ๊บหกเหลี่ยมปุ๊บจากนั้นเราก็จะมาสร้างพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ เอาสูงสักห้าเซนก็พอปึ๊บนี่คือพีระมิดฐานหกเหลี่ยมของครู นะครับน่านักเรียนไหมว่ามันจะเป็นรูปพีระมิดฐานหกเหลี่ยมอ่ะเรามาสังเกตดูด้านข้างมันบ้าง ด้านข้างของรูปพีระมิดรูปนี้นะครับนะเรามองเห็นเป็นรูปอะไรลูก ด้านข้างมันนะครับไม่ว่าข้างไหนๆเราก็มองเห็นเป็นรูป รูปอะไรครับ รูปสามเหลี่ยมถูกต้องไหมนักเรียนจะเห็นว่าด้านข้างมันเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูปครับ รูปสามเหลี่ยมด้านข้างทั้งหมดหกรูปถูกต้องไหมรูปสามเหลี่ยมด้านข้างเนี่ยถ้าเรียนมองมุมนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม มองมุมนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมีรูปสามเหลี่ยมอยู่หกรูปใช่ไหมครับแล้วก็ถ้ามองด้านล่างล่ะมองด้านล่างเราจะเห็นเป็นรูปอะไร มองด้านล่างเราก็จะเห็นเป็นรูปฐานของมันก็คือรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมครับคราวนี้นักเรียนลองคลี่ออกดู นักเรียนลองคลี่ออกดูนักเรียนก็จะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่หกรูปแล้วก็รูปหกเหลี่ยมอยู่หนึ่งรูปนะครับอันนี้ก็คือรูปคลี่ของมัน นะครับอ่ามองมุมมองในด้านบนมันก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้ถูกต้องไหม เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับนะเป็นรูปดาวแบบนี้ นะอันนี้คือมุมมองในด้านบนซึ่งรูปคลี่มันจะประกบกันเป็นรูป พีระมิดได้นะครับมันจะสามารถประกบกันเป็นรูปพีระมิดแบบนี้ได้ต้องประกบกันได้พอดีนะครับนี่เห็นไหม ดึงออกมานะครับถ้ามุมมองในด้านบนพวกเราก็จะเห็นว่า มันเป็นอะไรลูกมันเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่หกรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็รูปหกเหลี่ยมอยู่หนึ่งรูปนั่นเองซึ่งเวลานักเรียนเอามาประกบกันนะครับมันก็จะรวมกันเป็น รูปพีระมิดได้พอดีพอดีนะครับโอเคเนาะนะครับนะโอเค เอ่อคราวนี้นะครับนะคราวนี้เดี๋ยวเราไป ดูใบงานวันนี้นะครับว่าใบงานวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวครูขอเอาใบงานขึ้นนิดนึงนะครับนะ ใบงานของครูเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น งาน ให้พวกเราวาดรูปคลี่นั่นแหละนะครับให้พวกเราวาดรูปคลี่นะครับ วาดรูปคลี่ว่า รูปคลี่ที่ออกมานั้นนะครับมันเป็นรูปอะไรโจทย์คล้ายๆกับที่เราทำไปครั้งก่อนนะครั้งก่อนเราดูมุมมองด้านข้างนะคราวนี้เราจะมาดูรูปคลี่ นะครับนะ นักเรียนดูใบงานนะครับ แบบนึงนะ ใบงานทำไมใหญ่จัง โอเค อ่ะ นักเรียนดูใบงานนะครับนะใบงานของครูก็จะให้พวกเราวาดรูปคลี่ของรูป เรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับนักเรียนก็วาดออกมาว่ารูปคลี่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับนะมันจะเป็นรูปแบบไหนอันนี้ก็เป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมอันนี้ก็เป็นลูกบาศก์สอนไปแล้วนะมันมีรูปคลี่ให้ดูแล้วนะครับอ่าแล้วพวกเราก็ไปทำนะครับงานเก่าก็อย่าลืมเคลียร์ส่งด้วยนะอย่าลืมเคลียร์ส่งด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็ทักมาถามครูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้นะครับนะโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย